การเริ่มสู่ตำนานบทใหม่แห่งวงการกีฬาทีมชาติไทย เริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่จะเติบโตสู่การเป็นกำลังสำคัญของไทยในอนาคต ความทุ่มเทและความพยายามที่ไม่อาจจะใช้อายุเป็นสิ่งตัดสิน แต่เป็นหัวใจที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ในการแข่งขันเพื่อคว้าชัยมาสู่ประเทศไทย แม้บางครั้งการผลิดอกออกผลอาจต้องใช้เวลาในการเติบโต แต่เราคนไทยทุกคนเชื่อว่า นักกีฬาเยาวชนไทยของเรา จะเริ่มเป็นตำนานบทใหม่ของชาวไทยได้ในไม่ช้าขอขอบคุณนักกีฬาเยาวชนไทยทุกคน ที่สร้างความสุขและความภาคภูมิใจให้แก่คนไทย เราจะขออยู่เคียงข้างนักกีฬาเยาวชนไทย และจะเฝ้ามองการเติบโต และเป็นกำลังใจสู่ตำนานกีฬาหน้าใหม่ของไทยตลอดไป